โอเคครับทุกคน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PickoutOKC นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมเอ่อ Pokemon Unite นะครับทุกคนก็วันนี้เนี่ยก็จะมาบอกวิธีการเอ่อแก้ปัญหาตั้งแต่การสมัครเลยนะครับ จนถึงคนที่เล่นไม่ได้นะครับ ว่าควรจะแก้ยังไงนะครับ แล้วก็เอ่อจะทำยังไงได้บ้างนะครับ ก็เริ่มแรกเลยนะครับ ก็คือให้เราไปเช็คตัวสเปคของเกมก่อนนะครับว่าเกมเนี่ยต้องการตัวระบบปฏิบัติการนะครับเวอร์ชันอะไรบ้างนะครับทุกคน ซึ่งเวอร์ชันนี้ถ้าเกิดเป็น iOS ใช่ไหมก็จะบอกว่าตั้งแต่ iPhone ห้า เอส ใช่ไหมจนไปถึง iPhone เอ่อตัวล่าสุด iPhone สิบสาม อะไรแบบนี้ครับ ก็จะมีรายละเอียดแบบนี้ต้องมี โอ เอส เอ่อ iOS สิบ ขึ้นไปใหม่กว่าอะไรแบบนี้คือให้เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ คือสำหรับบางคนเนี่ยพอไม่ไม่ได้อัปเกรดตัวที่เป็นซอฟต์แวร์ตัวระบบปฏิบัติการเนี่ยพวก iOS Android เนี่ยมันอาจจะทำให้เราเล่นไม่ได้นะครับ หรือว่ามีเวอร์ชั่นที่ต่ำกว่าครับ ก็เริ่มแรกเนี่ยให้เรามาเช็คตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะดาวน์โหลดนะครับ ถึงเราดาวน์โหลดมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับ ทีนี้วิธีการที่เราจะ transfer ตัว ไอ ดี ที่เราเคยเล่นใน Nintendo นะครับ ถ้าเกิดเราเข้าเราพอเราโหลดตัวเกมเสร็จแล้วเนี่ย พอเราเอ่อทำการกดยอมรับเงื่อนไขแล้วก็เลือกวันเดือนปีเกิดเรียบร้อยเนี่ย ก็มันจะมาเจอหน้านี้นะครับทุกคน ทีนี้พอเจอหน้านี้สำหรับคนที่จะผูกนะครับ ก็คือให้กดตรงนี้เลยนะ transfer access to data นะครับทุกคน พอกดตรงนี้ครับ มันจะมีให้เลือก สอง อย่างนะครับ ก็คือจะเป็น Account ของ Nintendo นะครับ แล้วก็ Pokemon Trainer Club นะครับ ก็ส่วน Nintendo เนี่ย พอเรากดเข้าไปก็ให้เรา sign in ซะให้เรียบร้อย หรือว่าทำการ login user name password นะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งเราจะใช้เป็นอีเมล หรือว่าเป็นเอ่อ ไอ ดี ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ password ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับทุกคน มันก็จะสามารถผูกได้ตั้งแต่หน้าแรกเลยนะ หรือว่าสำหรับคนที่จะใช้ตัว Pokemon Trainer Club เนี่ย ซึ่งเป็นอันตรงของโปเกมอนเลยนะ ซึ่งอันนี้ครับ ก็จะคล้ายๆกับโปเกมอนโกถ้าเกิดทุกคนเคยเล่นนะครับ ไอ้ก็จะใช้ Account นี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะไม่มีข้อมูลอะไรนะครับ ถ้าเกิดผูกกับ Nintendo ก็เอาข้อมูลจาก Nintendo แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเอ่อ ไอ ดี ใหม่เนี่ย มันก็เล่นใหม่นะครับทุกคน เพราะมันไม่มีข้อมูลนะ โอเคสำหรับการล็อกอินในการผูกเนี่ย เรา transfer ได้ สอง รูปแบบนะครับทุกคนก็คือจะมี สอง อันนี้เลยนะ โอเค แต่ทีนี้สำหรับคนที่ไม่ได้เล่นบน Nintendo แล้วอยากจะสร้าง ไอ ดี ใหม่เลยเนี่ย มันจะมีคำว่า create account ตรงนี้นะครับ ก็คือสร้างเอ่อตัว ไอ ดี ใหม่นะครับทุกคน ทีนี้พอสร้าง ไอ ดี ใหม่เนี่ย มันจะท้าให้เราทำการดาวน์โหลดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้พอเราดาวน์โหลดไฟล์ให้เรากด start นะครับ สังเกตว่าพอเรากด start เนี่ย มันจะไม่มีให้ล็อกอินอะไรเลยนะครับ ที่หลายคนถามว่าล็อกอินยังไงเนี่ย เราต้องเล่นไปก่อนนะครับ ถึงเราจะเลือกผูกได้ว่าจะผูกอะไรนะครับ ก็คือให้เราตั้งชื่อหรือว่าเล่นอะไรไปก่อนนะครับทุกคน ซึ่งพอเราเอ่อทำการตั้งชื่อเลือกตัวละครแล้วก็ทดสอบเล่นนะครับ จนไปถึงเอ่อแนะนำการเล่นวิธีการเล่นต่างๆ การสวมใส่อุปกรณ์ต่างๆ เรียบร้อยเนี่ย เดี๋ยวมันจะขึ้นหน้ามาให้เราล็อกอินนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไป step นั้นเลยนะครับ คือให้เราสอนเราก็ทำตามไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเล่นเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นตัวอันนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นให้เราเลือกนะครับว่าเราจะลิงก์กับตัว ไอ ดี Pokemon Trainer Club ไหม ถ้าเกิดเราไม่มีเนี่ย เราก็ไม่ต้องกดนะ แต่ถ้าเกิดเรามีเนี่ย เราก็กดลิงก์ไปเลยนะครับ มันก็จะไปเข้าล็อกอินตรงนี้ให้นะครับ แล้วทีเนี้ยสำหรับคนที่ไม่มีเนี่ยให้กดตรงนี้ไปนะครับ ก็คือ don't นะ เอ่อ แล้วก็ไปที่ตรงตั้งค่านะครับทุกคน เอ่อ ตรง setting ตรงนี้นะครับ แล้วทีเนี้ยให้หาคำว่า account setting นะครับ ทีนี้ account setting เนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีด้วยกัน สี่ วิธีนะครับในการลิงก์นะครับทุกคน ซึ่งหลักๆเนี่ยถ้าเกิดคนไม่ได้เล่นตัว Nintendo หรือว่าสมัครตัว Pokemon Trainer Club เนี่ยเราก็ใช้ตัว Google แล้วก็ Facebook ก็ได้ แต่ต้องย้ำนะครับว่าหลังจากที่เราลิงก์ไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถ unlink ได้นะครับทุกคนก็คือผูกไปแล้วก็คือผูกไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเลือกให้ดีๆนะครับ ว่าจะผูกเฟซไหนเอ่อกับ Gmail ไหนนะครับ โอเคทีนี้มันสามารถผูกได้มากกว่าหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราผูกแล้วเนี่ยเกมมันจะเด้งออกนะครับ ให้เราเด้งออกแล้วก็เรากลับเข้ามาใหม่นะครับทุกคน ทีนี้ลักษณะการกลับเข้ามาใหม่เนี่ยมันก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับเข้ามาใหม่แล้วเนี่ยสังเกตว่าเราจะผูกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราไปผูกจากการตั้งค่านะครับ ก็ให้เลือกอันเดิมนะครับ ย้ำว่าเลือกอันเดิมที่เราเคยผูกนะครับทุกคน หลังจากนั้นเราก็เข้าเกมได้ปกตินะครับ ก็จะเป็น ไอ ดี ที่เราเคยผูกเอาไว้นะ ก็คือจะเป็นการจบขั้นตอนการผูก ไอ ดี ตั้งแต่เริ่มเกมนะครับ จนถึงเข้าในเกมสำหรับคนที่ยังติดปัญหานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดบางคนเนี่ยเจอว่าเกมเอ่อมี patch อะไรมีปัญหานะครับ ก็ยังมีอีกหนึ่งวิธีนะครับ ก็คือมันจะมีตัวซ่อม Data นะครับทุกคน ตัวซ่อม Data เนี่ยทำยังไงก็ต้องบอกว่าต้องออกจากแอปก่อนนะครับ หรือว่าง่ายๆสุดเลยก็คือลบแอป แล้วก็เอ่อ install ใหม่นะครับ คือง่ายที่สุดเลย ตรงหน้าแรกนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มสตาร์ทเนี่ยให้เราสังเกตนะครับ ตรงปุ่มที่เป็นรูปไขควงตรงนี้นะครับ ซึ่งเอ่อมันจะทำการดาวน์โหลด patch มาใหม่นะครับ ดาวน์โหลดตัวเกมนั่นแหละมาใหม่นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ delete ตัวข้อมูลของเรานะครับ ให้เรากดโอเค แล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลดตัว patch หรือว่าตัวเกมมาใหม่ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องลบแอปนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการช่วยให้เราเอ่อสามารถที่จะเอ่อแก้ไขปัญหาเกมได้นะครับ ก็หลักๆคงจะเป็นประมาณเท่านี้นะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับวิธีการสมัครรวมไปถึงวิธีการลิงก์ ไอ ดี ครับว่าเราจะทำได้รูปแบบไหนบ้าง แล้วก็วิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นต่างๆนะครับในการเอ่อเล่นเกมนะครับ ส่วนถ้าเกิดวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนก็หวังว่าคงจะแก้ปัญหาได้ครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe Channel เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ